เอาละหน่วยงานตำรวจทุกท่านจ่าปืนหมวดก๊อต
ครับผม
มีหน่วยข่าวกรองรายงานมาว่า มีโจร3ตัวหัวสีเนี่ย มันเข้ามาแอบค้ายาเราต้องดักจับมันให้ได้
ผมจะทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
ไว้ใจฉันได้เลยค่ะ
เอาล่ะพันท้ายนรแปะครับผมกับสมิงมากะลอง
ครับผม
วันนี้เนี่ยในฐานะที่โจรอย่างเราเราต้องทำภารกิจในการค้ายาของเราให้ได้
ใช่
แต่ฟังก่อนอย่าชะล่าใจไปวันนี้เหมือนไอ้พวกตำรวจมันจะรู้ว่าเราจะมาค้ายาสายข่าวกรองผมบอกมาว่ามันจะมาดักจับเรา มันจะมาดักจับเรา
เฮ้ยลูกพี่เราต้องหนีหรือเปล่า
เราต้องหนีเพราะว่าเราโดนจับไม่ได้นะ
แต่ศักดิ์ศรีความเป็นโจรของเรา มันอยู่ในสายเลือดเราจะเลือกขายยาเพื่อได้ตังค์หรือเราจะหนีตำรวจอย่างหมาเราต้องสู้มัน
โจรมันรอมีศักดิ์ศรีด้วยเหรอ
วันนี้เราจะทำให้พวกตำรวจมันรู้ว่าเราเจ๋งแค่ไหน
เย้
เอาล่ะเฮ้ยระเบิดอยู่กับใคร
อยู่กับสมิงมากระดองครับ
สมิงมันก็ลองเอาระเบิดมา
เฮ้ยเราจะไปไหนลูกพี่
ไปบีดีกว่าปะ Let's go
โอเค
ไปทางไหนมันได้เปรียบมากกว่ากันวะ
บีจะเข้าเร็วเดี๋ยวผมดูหลังให้ลูกพี่
โอเคมากระลองดูก่อนเลยถ้าเกิดมากระลองตายพี่จะหนี
เอาแสดงว่าพี่ไม่ได้รักหนูเลยเฮ้ยโล่งโล่งโล่งหัวหน้าโล่งโล่ง
ผมดูหลังให้อยู่ครับหัวหน้า
เอาละ
หัวหน้ามันมาแล้ว
ไหน
ข้างหน้าตรงประตู
พี่เห็นแล้ว
หัวหน้าเขาเหลือ4คนนะหัวหน้า
เฮ้ยนั่นบอทอันนี้บอทอันนี้บอทอันนี้บอทลูกน้องมันเก่งเสมอเมื่อเธออยู่กับบอทนอนสิงแปะดักไปข้างในมากระลองดูไว้
สองตัวสองตัวหัวหน้า
ปล่อยไปปล่อยร้อยมันบุกมาไปหลบหลังกล้อง
โอเค
ยิงทำไมยิงทำไมยิงทำไมไอ้บอส
ผมต้องจับมันไง เอาพี่เหรอ
ไม่ดีป่ะ
โอเคมาแล้วไป let's go เอาระเบิดมาระเบิดอยู่ไหน
สมิงมันก็ระเบิดระเบิดอยู่ครับ
เอา
โอเคบีเหมือนเดิมตะกี้เราชนะปะวะ
ชนะ
เอ้าไปล้อเลียนมาไง เอ้าโง่นั่นน่ะอ๋อบอทอย่าไปสนใจอุ้ยลูกแปงมันฆ่าไอ้บอทมันฆ่าเยอะจัดเลย
จะปาระเบิดผมจะปาระเบิดลบ
โอเค
ไปเข้าหัวหน้าไป
Let's go let's go let's go come on come on มากระลอง come on
หน้าประตูหน้าประตู
ตายหนึ่งหัวหน้าตายหนึ่ง
เฮ้ยไอ้บอทกระจอก
หัวหน้าวางบอล
ดูข้างบนให้ดีเดี๋ยวมันมายิงผม อะไร มันวางแล้ว เฮ้ย วายไอ้ปืนกากโอ้ย
ให้ยิงก่อนตั้งนานไม่ยิงไม่โดน
มาแล้ว
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้สองตัวลุมปืน
เกิดเป็นตำรวจมันได้แค่นี้เหรอวะ
โอ้โห รับไม่ได้
เอ้าแล้วทำไมตอนนี้มีปืนวะ
เฮ้ยก็ปืนของหัวหน้าตามเมื่อกี้ไง
โอเคโอเค สิงห์มากระลองไปช่วยมันเลยสิงห์มากระลองนรสิงห์ ก็ เฮ้ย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 ผมเฮ้ย
เฮ้ยหัวหน้าครับ
ศัตรูอยู่ไหนอะ
ไอ้ลูกกระจอกมาเอาระเบิดไปทิ้งอะ
ศัตรูของเอเหรอ
โอ้ตายแล้วระเบิดหล่นอยู่ที่กลาง
เดี๋ยวผมเช็คตรงกลางให้ครับ
ลบ
ผมดูทางฝั่งนี้ให้
ได้ครับหัวหน้า
ได้ให้หนูไปก่อน
เอาตัวไปรับกระสุน
กลางมีตัวหนึ่งครับหัวหน้า
ไว้เราสู้สู้อย่ากลัวสู้เอาไปสู้ ไว้
เขาเจ็บหนักเขาเจ็บหนักเขาเจ็บหนัก
เอาดิผมนอน
เก็บปืนหน่อยได้เปล่า
ไอ้ปื๊ดหน่วยข่าวกองเหลือแค่กูกับบอทหายแล้ว
เฮ้ยเรา3-1นี่หว่าเราไม่โคตรเก่งอะระเบิดอยู่ไหนระเบิดอยู่ไหน
อยู่กับหนูค่ะหัวหน้า
เฮ้ยสิงห์มากระลองเวลาได้ระเบิดมาแล้วอะช่วยเอามาให้ได้ป่ะไม่ต้องให้บอกได้ป่ะฮะ
โอเคหัวหน้าขอโทษ
ยิงทิ้งซะเลย
หลัง
อะไรพี่ยิง
ไหนหัวหน้าเราไปไหนดีครับ
ขอฟังเสียงก่อน แล้วเดี๋ยวบอก พวกนั้นมันเงียบว่ะ ไอ้บอสไอ้ปืนพี่ก๊อตมันเงียบไปเลยว่ะ
อุ้ยอยู่นี่
เฮ้ยโอ้ยโดนอีกแล้ว
ไอ้ปืนอีกแล้วโอ้ยไก่ยิงไก่ตายโอ้ยไก่ไหวเฮ้ยยิงไก่ตายบาปปะวะ
หยาม
หมวดก๊อตเขาอยู่ไหนหมวดก๊อตตำแหน่งล่าสุด
โอ้ยยัง สวยสวยสวย
ปืนเลย
ใครวะไอ้บอสเหรอบอสเหรอ
บอสตายหัวหน้าบอสตาย
โอ้ยจับเฮ้ยกอย่าพี่ก๊อตมันเล่นเขาเล่น sniper เขายิงไม่โดนเราหรอกเราเร็วจะตายห่ามานี่มานี่ตามมา
เฮ้ยจอมโจรบักลองโคตรกาก
ไป
เฮ้ยเจ็บปวดเฮ้ย
เฮ้ยหัวหน้าต้องส่งยาแล้วหัวหน้า
เฮ้ยมาคุ้มกันดิพูดเยอะเองวะเฮ้ย
ว้ายไม่ชนะหรอกวาย
เฮ้ย
เนี่ย
เอาละ
หมวดก๊อตพูดอะไรสักอย่างหมวดก๊อตเร็ว
ใส่มาเลย sniper เอานี่ตามมามันอยู่ไหน
อ่ะหมวดก๊อต
ดูอีกฝั่งหนึ่งไว้
ของเขา
นั่นละแปะไปดูอีกฝั่งหนึ่งไว้เดี๋ยวพี่จัดการตรงนี้เอง
ได้เลยครับหัวหน้า
หมวดก๊อตเขามาระเบิดแล้ว
อุ้ยยิงทะลุประตูแรงไปปะวะ
ตำรวจได้แค่นี้เหรอครับ
ขอเสียงหน่อยเฮียว
ยิงใครไม่โดนเลย
หน้าเขาตึงจัดเลยหัวหน้า
เฮ้ยก่อนเริ่มเกมอ่ะพี่ก้อยกับบอยกับมากับไอ้ปืนอ่ะมันขิงไว้ไม่จะไหวเลยวะไอ้พวกนี้มันจะไม่ไหวอ่ะพวกนี้มันจะไม่ไหว
ยอมเหรอที่ให้สิ่งเสพติดมันกระจายไปสู่ฝูงชนอ่ะ
ผมไม่ยอมหรอกครับจ่า
นี่ก็ไม่ยอมเหมือนกัน
เฮ้ยทำไมบอดฝั่งตำรวจมันยิงโหดจังวะ
ใช่หัวหน้ามันโหดมากเลยเดี๋ยวผมดูหลังให้
เดี๋ยวผมจกสามตัวกระจายกำลังหาเดี๋ยวผมเฝ้าที่ฐานเองเดี๋ยวผมเฝ้าที่ฐานเอง
หัวหน้าตามหนูมาถ้าหนู
หัวหน้าหลัง
อุ้ยระเบิดควันยิงมันตายยัง
ยังครับ
จัดการเองระวังปะเขียบ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วว่ะหัวหน้าจะตาย ชิบหายแล้วว่ะหัวหน้าจะตายทำไงดีวะ
เราอย่าตายนะ
สวยสวยสวย
หัวหน้าลงหัวหน้าบีลง
โอเคไปดูด้านหน้าไว้ดูด้านหน้าไว้หน่อย ระวังระวังดูด้วย อุ้ยไอ้บอสมาจัดการไอ้แปะ ทางที่เรามาทางที่เรามาเลย
ระเบิดแล้วทุกคนทุกคนทุกคนลักเข้าไปเลยลักเข้าไปอย่าวิ่งตาม
ใช่ไหม
อย่าวิ่งตามผมมา
อุ้ยว้า เอ้ากูตายที่หว่าหัวร้อนแล้ว
เอาล่ะทุกคนกู้ระเบิดกู้ระเบิดกู้ระเบิดเดี๋ยวยาเสพติดระเบิด
เฮ้ยเราเพียงพล้ำเหรอตอนเนี้ย
กู้สวยงามมาก เอาล่ะเราเสียพลทหารไปกี่คน
เยอะอยู่ครับ พลทหารก็ตายเลยอ่ะ
หมดก็ตายเหมือนเดิม
คนแรกเลย
อุ้ยให้บอทแก้ระเบิดนะไม่อาย
เอ้า บอทไม่เกี่ยวมันแย่งแก้
เดี๋ยวผมดูกลางให้
ตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่
เขามาจากทิศทางไหนครับรอบนี้
คราวนี้ไปจุด A เว้ยตามบอทไปด้านขวาดูด้านซ้ายไปด้วยคนหนึ่ง
เดี๋ยวผมดูให้
ยังไม่เห็นวี่แววเลย
ดูเหมือนว่าจะเป็น ฝั่ง A นะ
ฝั่ง A อย่างนั้นเหรอโอเคกระจายกำลัง
บอทโล่งบอทโล่งระวัง A ได้มาเลยมาเลย
เฮ้ย
ผมกำลังไปเสริม
สวยสวยสวยพี่ก็ตาย
ตายแล้ว
จากก็ตายหาแล้ว
มันจะมา A แล้วมันถม A แล้วนะ
เฮ้ยสองตัวหัวหน้าอุโมงค์สองตัว
เฮ้ยระเบิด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 มา ระเบิดมา คว้างมาเคลียร์ไปแล้ว
มาช่วยที่ A ด้วย
กำลังไป
ปาแฟดก่อนไหมปาแฟดก่อนไหม
โอเคหัวหน้าปาเลย หัวหน้าไปแพนหัวหน้าไปแพน
เรียบร้อยอันนั้นบอทโอเคไม่เป็นไร อ้าวเหลือจ่าบอสคนเดียว
โดนลุมสิครับงานนี้
จ่าบอสคนเดียวก็เสี่ยวไปทั้งซอยนะครับเนี่ย
เอาล่ะความหนักใจขึ้นอยู่ที่กูอีกแล้วสินะ
จ่าบอสขอหนักๆนะจ่าบอสปล่อยเข้าไป
เดี๋ยวเจอนายพรานแปะได้เลย
เอามันเข้ากรงเด้อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูมันสนับมันสนับอยู่อุ้ยมันรอพี่ช่วยด้วยกูไม่ออกไป
เฮ้ย เอ็งออกมาสิ
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกก็ตายสิ อาเจ้าโห อุ้ยอุ้ยหน้ามันเข้มจังวะ อุ้ยดู คนหน้ามันเข้มจัง
จะใครก็จะฆ่าต้องฆ่ามันให้หมด
sniper เนี่ยให้มันรู้ไปของจริงป้าไง เฮ้ยเอามาหน่อยเอามาหน่อยหน่อยเฮ้ยระเบิดระเบิด
นี่เป็นไง
มันกำลังอยู่ไหน
หัวหน้าแม่
ฟังทุกคนฟังเสียงระเบิดฟังเสียงระเบิด เสียงแห่งชัยชนะของพวกเรา
กูระเบิดไม่ทันว่ะ
อรอฮบอ
ไอ้โจรหัวล้าน
เฮ้ย ทำไมได้ยินเสียงมันอ่ะ
เฮ้ยไอ้ปืนมันขิงเราอะ
เฮ้ยทำไมได้ยินเสียงไอ้ปืนอ่ะ
กูด่าทัน
ตอนจบแมตช์มันพูดได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยตอนตายแล้วเฮ้ยบัฟมันนะเราบัฟเลยนะถ้าเกิดแบบว่าตอนจังหวะเราชนะเราบัฟแหลกเลยนะ
ได้เลยลูกพี่ ลูกพี่ไปไหนดี
ระเบิดมาสิมันกระลอง
รอบนี้ผมคิดว่าเราต้องกระจายกำลังให้ไวกว่านี้ผมรู้สึกว่าเราช่วยกันไม่ทัน
ไป B2 แล้วไป B2 แล้ว
อันนั้นบอทปะวะ
น่าจะบอทยืนแปลกๆคนน่ะ
อ้าวบอสตาย
บอทตาย เฮ้ยบอท เราต้องไปเอป่าวะ
ตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ยนั่นลูกแบงตาย
สองตัว
ไอ้ปืนตาย
จับปืนตายจับปืนตายอีกแล้ว
มันเหลือคนเดียวเหลือพี่ก๊อตคนเดียวตอนนี้เตรียมบัฟเลย
เฮ้ยไล่ผมอยู่ไล่ผมอยู่ อยู่กลางอยู่กลางหัวหน้า
โอเคงั้นพี่วางระเบิดบีแป๊บนึง
อยู่กลางนะอยู่กลางกอย่าอยู่กลาง คนเอกกอย่าอยู่กลาง
เอาละวางระเบิดเรียบร้อยแล้ว เอาดิเอาดิจุดวางระเบิดบี
มันปืนพกไล่ยิงเลยเลือดมันน้อยมากเลือดมันน้อยมากปืนพกไล่ยิง
ให้มันมามันอยู่ไหนเอ้าไปเพียงพัมได้ไงบักแปะ
สมิงอ้อมให้สมิงอ้อมให้
กดคลิกสิกดคลิกดู ไปแปะเล่นได้อะ
อยู่หัวเรา
เอ้าแล้วควบคุมบอท
เฮ้ยไอ้กระจอกไอ้กระจอกที่ผายเลยโอ้โหมันจะเก่งอ่ะไอ้โจเอาไม่เงียบอ่ะไม่มีปากไม่มีเสียงแล้วเหรอ
กัดฟันแล้วกัดฟันแล้วโจรไอ้ตำรวจกัดฟันแล้ว
รู้ไม่มีตังค์แล้วทีเนี้ย
เฮ้ยทำไมเรา6-2แบบชิวจังวะบอสปืนพี่ก๊อตหลุยอะเนี่ยอุ้ย sniper ไอ้บอส
ผมเล็งอยู่ผมเล็งอยู่ ผมเล็ง
อุ้ยบอสมันยิงแหลกเลย โอ้โหมันโคตรเยอะเลยอ่ะ
จอบไหลผม มีหน้าที่ที่จะจอบไหลนั่นแหละ
หัวหน้าตายเหรอ
เอ้าทำไมได้ยินเสียงไอ้บอสวะ
เราเป็นศพไงล่ะพี่
เอ้าแล้วทำไมมัน6-2วะ
ไอ้จ่าปืนกับหมวดก๊อตไม่ช่วยอะไรผมเลยอ่ะ
อันนี้ใครวะเนี่ยชื่อบอทมาปุ๊บน่าจะพี่ก๊อต เอาดิโดนบอทยิงตายเปล่า
บอสตาย มากระลองมากระลองช่วยด้วย
อันนี้บอทเปล่าอันนี้บอทเปล่าเฮ้ยคนว่ะ
บอทครับแต่ว่ามันคุมบอทอยู่
เฮ้ยกดคุมบอทยังไงอะกดเล่นยังไงพี่อยากเล่น เอ้าทำไมพี่ไปไม่ได้อะมากระลองเหลือคนเดียว
โอเค
เอาดิ
กอย่าสู้ๆกอย่าศึกนี่แหละ
โอ้ก็ไม่เท่าไหร่ที่ไหวปืนโอ้โห ก็เป็นผู้หญิงอะครับมากระลองก็โหดที่สุดอะครับ
เอาละทุกคนนี่คือแมตช์สุดท้ายแล้วนะถ้าเราจะแพ้สารเสพติดจะกระจายสู่มวลมนุษยชาติ
อูจู sniper รอดูนี่มันเล่น sniper เดี๋ยวจะโชว์ให้มันรู้ว่าของจริงเป็นจังได ผมมาดีผมมาดีผมมาดี มาดี เจอแล้วแจ้งหัวหน้าด้วยนะว่ามันอยู่จุดไหน A หรือ B
โอ้บอท
หัวหน้ามันบุก A บุก A
นรสิงห์แปะช่วยด้วยสิ
ตั้งใจมุ่งมั่นลุย
บุก A บุก A
นรสิงห์แปะช่วยด้วยสิ
เอ้า
หัวหน้าช่วยหนูด้วย
ตะกี้ใครตายวะต่อหน้าเลยไอ้แป๊ะเหรอ
แป๊ะครับแป๊ะ
สิ่งแป๊ะ
เอ้า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครยิงมาวะ
บอสมันมากลางหัวหน้า
เอ้าบอสมา เอาเราดูแต่ด้านนี้บอสมันเข้ามา
เขาเสร็จแผนของผมเขาวางระเบิดไหนเฮ้ยมันอยู่อะไรตรงนี้เขาวางระเบิดไหนวะ เฮ้ย ทำไมทำตัวอย่างงี้
น่าจะบีน่าจะบี
เอาเอไม่มีเหรอ
เอเดินมา
เอบีบีบีเฮ้ยกูไม่ทันแล้วเนี่ย
ยิงเอามายิงดิมันก็ลองยิงเออสวยเอ้า อ้าว บอทนี่หว่า
ทันไหม
นัทเนศ
บอทสู้บอทสู้
ไอ้แปะ ไม่แปะมึงไม่ต้องพูดแปะแปะไม่พูดแปะพาแพ้แปะไม่พูดดิตะกี้เขาแก้อยู่อ่ะแปะมาอะไรงงงิงงงงิงอะไรวะเฮ้ย
หัวหน้าผมเพิ่งเข้าเมื่อกี้แล้วมันก็ยิงผมเลย
เฮ้ยไป
ไปลุยเคิม
เฮ้ยใครจะเอาปืนผมไหม
พี่ว่าไป B อ่ะ work สุดแล้วว่ะรีบไป B รีบเคลียร์รีบจบ
โอเค
โอเคครับผมเข้าเลย
ส่วนใหญ่มันเข้า A ว่ะ
วิ่งเลย
จริงๆ ไหนเห็นปะ
เออใช่ว่ะ คนเอกกอย่า
วางเลยวางเลยให้มันตื่นตระหนกจริง
ๆเดี๋ยวผมดูในอุโมงค์ให้ครับ
เขาวางระเบิดแล้ว
หัวหน้าดูหนูดู
บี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 
ลูกแป้งตาย อุ้ยไอ้บอสตายไอ้บอสมา ใส่เราจะรีบไปไหนเราต้องเก็บสัก 3-4 คนก่อนแล้วเราค่อยวางว่ะ
ได้ครับหัวหน้าผมคิดว่าเดี๋ยวผมไปอ้อมบีให้
โอเคดูมันก็ลอง
หนูอยากไปเอโอเค
เฮ้ยไอ้บอสยิงไอ้บอสยิง
หนูนำก่อนหนูนำก่อน
สวย
หัวหน้าบีไม่มีเสียงครับบีไม่มีคนเลย
แป๊บแป๊บแป๊บ
เฮ้ยเหี้ยระเบิด
น่าจะไปเอ
เหมือนเขามุกไปเอกันน่ะ
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
เปื่อยผมยิงบอกหัวโลนได้
ใจเย็นๆเงียบๆเดี๋ยวหัวหน้าพาชนะ โอ้ยทุกคนเราก็ค่อยมาตรงนี้ดีกว่า ไม่มีใครเราหลอยตรงนี้เลย แต่ตรงนี้มันได้ยินเสียงมีคนยิงจากตรงนี้เว้ย นี่ไงมันอยู่ตรงนี้มันอยู่แถวนี้
เขาอยู่ไหน
เอาละ
หัวหน้าวางเลยครับ
คุ้มกันดีมาคุ้มกันดีเอ
ศึกนี้ระหว่างข้ากับเจ้า ซีซีมาซีโกซีเกลไก่ซีซีมาซีโกซีเกลไก่
อันนั้นเอาบอสเหรอไอ้บอสเหรอตะกี้
มี
ใช่ใช่ใช่
ไอ้
จับปืน
อ่านว่าบอสเป็นบอสโทษที
ของเราคือเจ้านะจับปืน
บอสเหรอวะตะกี้นึกว่าบอส
อะไร เย้ยัง
มันอยู่ไหนนะ
เอยาวเอยาวหัวหน้ามายาว
พี่เอง
ไปจ่าเข้าไปเลยก่อนที่ระเบิดมันจะระเบิด
มันหลงทางเฮ้ยหลงทางเลยอ่ะน้องอุ้ยชนะแล้ว
เขาแพ้ขาดลอยไงหัวหน้า
เอ้าแล้วผมค่า18ผมค่าเยอะจัด
รวยแล้วว่ะ ขายยาวันนี้ชิวๆตำรวจเป็นอะไรก็มันไม่รู้เลยอ่ะ
มันน้อย
โอ้เฮ้ยเมื่อกี้แฟดมันแยงตาเปล่าวะ
หัวมันแยงตาหัวมันล่าง
เห็นหันหลังอ่ะพอโดนแฟดแล้วหันหลังเลยอ่ะ
ตอนสาวสวยก็อย่างนี้ละเนาะ
แพ้ผู้หญิงนะครับ
โอเคแล้วเราเจอกันนะครับทุกคนครับแล้วเดี๋ยวขอฝากติดตามด้วยช่วงมากระลองก็กินมิสเตอร์ปืนบอลเยลโล่แล้วก็มิสเตอร์แปะด้วยนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันเล่นขำๆ